ลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวประจำตัวและดาวการงานเป็นมหาจักรและราชาโชค กุมกับดาวการเงิน แต่อยู่ในภพเรือนวินาศ แถมมีดาวมรณะมาสัมพันธ์ด้วย ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญส่องแสงมาไม่ถึงดวงชะตา แต่ดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ บุญเก่าอาจไม่หนุนนำ แต่บุญใหม่จะช่วยได้ ถ้าทำอย่างสุจริต ขยันขันแข็ง ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ยังไงก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ รอดพ้นทุกอุปสรรคปัญหาการงาน ดาวการเงินเดินถอยหลัง แต่ถอยไปอยู่ในภพเรือนที่ดี อาจต้องเสียเงินไปก่อน แล้วจะได้คืนมาภายหลัง มีโชคลาภอยู่เนืองๆ ระวังสุขภาพและอุบัติเหตุด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เรามาเริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวกันย์ดาวประจำตัวของคุณและดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกัน คือดาวพระพุธ ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากันนะคะ แต่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยดันไปสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพเรือนเสียหาย เป็นภพเรือนวินาศ เหนื่อยหน่อยมันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะ หรือถ้าแม้นไม่มีอุปสรรคปัญหาการทำงานของคุณ มันจะถูกปิดบังซ่อนเร้น ก็คืออาจจะทำงานดีแต่ไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ ออกแนวปิดทองหลังพระ แต่ก็ยังต้องทำงานดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะพอดาวย้ายแล้วมันก็จะมีคนเห็นความดีความงามของคุณเองค่ะ การที่ดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่ตรงนี้มากุมกันกับดาวการเงิน ซึ่งทำให้คุณยังมีศักยภาพในการหาเงินหารายได้อยู่ ยังหาเงินเก่งอยู่ แต่ว่ามันก็มีดาวมรณะมากุมด้วย ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุด้วยนะคะ บางทีหักโหมการงานจนเกินไป หาเงินหนักจนเกินไป ทำให้สุขภาพย่ำแย่ก็เป็นไปได้ ไม่มีเวลาพักผ่อนก็เป็นไปได้ ต้องดูตรงนี้ดีๆด้วยค่ะ ทางด้านภพเรือนการงานไม่ได้มีดาวเสียสถิตอยู่ภพเรือนการเงินไม่ได้มีดาวเสียสถิตอยู่ค่ะส่วนภพเรือนแห่งความสำเร็จมีดาววินาศสถิตอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ว่าพอหลังวันที่สิบแปดสิงหาดาววินาศก็จะหลุดออกไปแล้วแล้วก็มีดาวพระเกศซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งความสำเร็จตลอดทั้งเดือนเลยดาวพระเกตนะคะเป็นดาวของการทำบุญแต่ดาวพระเกตท่านเป็นดาวสองขั้วนะหนึ่งคือเรื่องของความวุ่นวายไปเลยเรื่องของความฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากวิตกจริตไปเลยหรืออีกด้านหนึ่งพอพลิกมาก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องของการนั่งสมาธิอยู่ในศีลในธรรมเป็นเรื่องของการปล่อยวางดังนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเอาขั้วไหนของดาวพระเกตมาใช้ถ้าคุณเอาด้านเสียมาใช้ก็แปลว่าคุณก็จะคิดเยอะคิดมากวิตกจริตแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตการงานเท่าไหร่เจอปัญหาแล้วก็ท้อถอยได้ง่ายๆแต่ถ้าคุณเอาด้านบวกของดาวพระเกตมาใช้ก็คือคุณจะมีสติคุณรู้จักที่จะฝึกสติเอาไว้เสมอนั่งสมาธิเสมอๆคุณจึงมีสติที่ดีในการที่จะคิดอ่านแก้ไขปัญหาแล้วก็ไม่วิตกกับอะไรจนเกินไปแล้วก็ไม่เพ้อฝันจนเกินไปอยู่กับความเป็นจริงบางคนอยู่กับความฝันแล้วทำให้ตัวเองมีความทุกข์เพราะตอนนี้ชีวิตมันจะยังอู้ฟู่ไม่ได้การทำงานที่ดีที่สำเร็จแต่ก็ยังไม่ได้รับความดีความชอบแล้วเราก็เพ้อฝันว่าเราจะต้องได้รับคำชมอย่างนี้อย่างนั้นช่วงเวลานี้มันยังไม่ได้แต่ถ้าอยู่กับความจริงเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยมีใครเห็นผลงานของเราแต่เราก็เห็นและเราก็ทำงานได้สำเร็จดีแก้ไขอุปสรรคปัญหาการงานได้ทั้งหมดบางคนมีความฝันว่าเราไม่อยากเจอเจอกับปัญหาเลยพอเจอกับปัญหาแล้วก็ท้อท้อท้อนะแต่ว่าถ้าคุณอยู่กับความจริงว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องเจอปัญหาเมื่อเจอแล้วเราแก้ไขได้หรือเปล่าซึ่งคุณจะแก้ไขได้ถ้าคุณไม่ท้อแล้วคุณก็ไปมีความสุขตรงจุดนี้มีความภูมิอกภูมิใจกับตัวเองที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาการงานได้ทั้งหมดอยู่ที่วิธีคิดนะคะชีวิตมันไม่ได้แย่จนเกินไปถึงแม้ว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่ซึ่งเป็นดาวบุญเก่าเนี่ยมันไม่ได้หนุนนำในช่วงนี้บุญเก่าไม่ช่วยแต่บุญใหม่ช่วยค่ะขอให้คุณตั้งมั่นไม่ท้อง่ายๆแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมนะการทำงานที่สุจริตแล้วก็คุณธรรมประจำใจของคุณนะคะศีลห้าต้องครบอย่าให้ขาดนะบางคนบอกว่าศีลห้าก็ครบไม่เคยโกงกินใครไม่เคยโกหกอะไรกับใครแต่ว่าไปมีภรรยาน้อยหรือว่าไปแอบมีกิ๊กอันนี้ก็คือศีลห้าไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรื่องนั้นมันจะไม่ได้เกี่ยวกับการงานแต่มันก็ถือว่าคุณศีลห้าไม่ครบเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยได้ไม่เต็มที่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบุญเก่าอ่ะเขาอยู่ในจุดที่ไม่ได้ช่วยมากอยู่แล้ว บุญใหม่ต่างหากที่สำคัญในช่วงนี้สิ่งที่คุณทำในช่วงนี้นะคะดังนั้นหมั่นทำบุญทำทานเข้าไว้ถ้าเกิดมีปัญหาการเงินก็ไม่ต้องใช้เงินก็ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ชีวิตของเราขรุขระขรุขระอยู่ในช่วงนี้เผื่อที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาจะหายโกรธแล้วก็ลดกำลังลงทำให้ชีวิตของคุณมีความราบรื่นได้มากยิ่งขึ้น ดาวการเงินเนี่ยเดินถอยหลังก็จริงแต่ว่าเดินถอยหลังไปอยู่ในภพเรือนที่ดีจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความสำเร็จในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันมีเกณฑ์เสียเงินยุบยับยุบยับเลยนะคะแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรกลับคืนมาอาจจะได้ในรูปแบบของโชคลาภก็ได้เพราะคุณมีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพโชคลาภตลอดทั้งเดือนถ้าเกิดว่าคุณตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมลองไปเสี่ยงโชคดูจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรโชคลาภดูไม่แน่ในช่วงปลายปลายเดือนคุณอาจจะได้โชคลาภอะไรกลับมาเพื่อทดแทนกับรายจ่ายที่คุณสูญเสียไปในช่วงต้นต้นเดือนค่ะ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุจะต้องระวังตลอดทั้งเดือนแต่ว่าที่จะต้องระวังสุดๆคือในช่วงปลายปลายเดือนที่ทั้งดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพวินาศดาวมรณะก็ย้ายเข้ามาทับลัคนาของคุณอีกค่ะตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมนะต้องหมั่นที่จะทำบุญทำทานเอาไว้เสมอๆแล้วก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายนะคะแก้เคล็ดมันไปเลยไปตรวจสุขภาพเลยใครก็ตามที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพมานานแล้วเน้นที่เจาะเลือดเน้นให้เจ็บตัวเข้าไว้ตรงนี้เราถือว่าเราเจ็บตัวและถือเป็นการแก้เคล็ดจะได้ไม่ต้องไปเจ็บป่วยอย่างอื่นอีกแต่สำหรับบางท่านที่ตรวจสุขภาพเป็นประจำอยู่แล้วยังไม่ถึงรอบยังไม่ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจในช่วงนี้ก็ไปเน้นในเรื่องของการพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะดูแลสุขภาพดีๆทานอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายอย่าไปเครียดมากการงานมันมีเรื่องให้เครียดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราต้องรู้จักปล่อยวางแล้วก็รู้จักแบ่งเวลาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะไปทำบุญเสริมดวงซะหน่อยทำบุญสังฆทานยาเอ่ยไปบริจาคเลือดเอ่ยหรือว่าอาจจะไปทำบุญปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนเชือดเอ่ยพวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะช่วยแก้เคล็ดในเรื่องของสุขภาพได้บ้างค่ะ ทางด้านคนรอบข้างนะคะเริ่มต้นที่เจ้านายก่อนเลยเจ้านายอาจจะไม่ค่อยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันคุณเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยมองเห็นผลงานคุณเท่าไหร่ทำดีแต่ยังไม่มีใครชมแต่ว่าในช่วงปลายปลายเดือนอย่างน้อยถึงแม้จะไม่ชมแต่ว่าเขาก็แอบเห็นความสามารถของคุณอยู่ในใจลึกๆแต่เก็บเอาไว้ในใจก่อนยังไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ สำหรับคนที่ไม่ได้มีเจ้านายก็แปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็อาจจะมีลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างนะคะลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรื่องเยอะเรื่องมากจุกจิกนะบางทีมีตำหนิอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยผ่านเลยเพราะฉะนั้นต้องทำงานดีๆทำงานอย่าให้พลาดเลยไม่งั้นก็จะมีปัญหาไปถกเถียงกับลูกค้าอีกค่ะ สำหรับเพื่อนร่วมงานดาวเพื่อนร่วมงานอยู่ในภพเรือนที่เสียหายเหมือนกันดังนั้นก็มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะเดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเครียดหน่อยนะอย่าไปท้อเพื่อนร่วมงานจะเสียอยู่แค่ประมาณสิบแปดวันแรกของเดือนหลังจากนั้นดาวเพื่อนร่วมงานจะย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีอะไรที่เคยคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะเคลียร์กันได้ลงตัวมากขึ้นในช่วงปลายๆเดือนค่ะ ส่วนลูกน้องใครที่มีลูกน้องก็น่าปวดหัวเหมือนกันเพราะดาวลูกน้องไปอยู่ในภพเรือนอริก็คือการขัดแย้งการดื้อบางทีลูกน้องก็อาจจะพยายามอยากจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณด้วยนะคะปัดแข้งปัดขาคุณใหญ่เลยตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังดีๆถ้าพื้นดวงเดิมดาวลูกน้องดีก็อาจจะเสียหายไม่เยอะแต่ถ้าพื้นดวงเดิมดาวลูกน้องเสียเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของลูกน้องให้ต้องปวดหัวแถมดาวลูกน้องยังมาเจอกันกับดาวคู่ศัตรูถึงสองดวงด้วยนะคะระมัดระวังการทำงานที่ผิดพลาดของลูกน้องแล้วจะเป็นผลทำให้คุณจะต้องไปช่วยแก้ไขแล้วมันก็ทำให้คุณพาเครียดมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่เก้าดาบคือไพ่ความเครียดเลยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีปัญหารอบด้านไม่ว่าจะเป็นเนื้องานเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องลูกค้านะปัญหาก็ประเดประดังเข้ามาแถมบางทีทำงานสำเร็จแล้วยังไม่ค่อยมีใครเห็นอีกก็เลยก่อเกิดความเครียดแต่อย่างที่บอกไปวิธีแก้นะคะก็คือบุญและคุณธรรมจะบันดาลให้ร้ายกลายเป็นดีสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นได้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไปปลายเดือนมีโอกาสมีโชคลาภด้วยส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยอย่างที่บอกว่าเจ้านายเนี่ยหรือว่าลูกค้าในเบื้องต้นอาจจะจุกจิกเรื่องเยอะเรื่องมากกับคุณหน่อยแต่แล้วเขาจะเห็นถึงศักยภาพในการทำงานของคุณก็อดทนฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปแต่ก็ต้องแบ่งเวลาด้วยค่ะมิฉะนั้นความเครียดจะทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ ทางด้านไพ่ต่อมาคือการเงินได้ไพ่ The Star The Star คือการที่กินอยู่อย่างพอเพียงยังไม่ได้ดูว่าเดือดร้อนลำบากอะไรแต่ก็ไม่ได้อู้ฟู่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการรอคอยด้วยแปลว่าช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณก็รอคอยที่จะได้อะไรกลับคืนมาแล้วมันก็มีโอกาสจะได้กลับคืนมาในรูปแบบของโชคลาภค่ะอะไรที่ต้องเสียก็ต้องเสียไปอย่างเช่นข้าวของแตกหักเสียหายจำเป็นจะต้องเสียต้องซ่อมก็ซ่อมไปนะคะเดี๋ยวคุณจะได้โชคลาภกลับมาทดแทนเงินที่เสียตรงนั้นเพราะดาวโชคลาภจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีภพเรือนแห่งความสำเร็จแต่ต้องรอปลายเดือนแบบไปปลายเดือนเลยนะคะไพ่โชคลาภก็สวยได้ไพ่ Lovers นี่คือไพ่โชคลาภแบบเล็กๆไม่ใช่ถึงกับเป็นโชคลาภใหญ่บางทีเงินที่คุณเสียไปอาจจะเยอะกว่าโชคลาภที่คุณได้แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ สุดท้ายไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของการเติบโตยิ่งใหญ่ก้าวหน้าดังนั้นอย่าไปกลัวว่าการทำงานโดยที่ไม่มีใครเห็นผลสำเร็จตอนนี้ยังไม่มีใครสรรเสริญเยินยออย่าไปกลัวนะคะคุณจะมีโอกาสเติบโตก้าวด้านได้ในที่สุดแต่ต้องรอคอยเวลาหน่อยอย่างน้อยเนี่ยเอาให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะก็คือทำงานอย่างตั้งใจขยันขันแข็งแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานแล้วก็รู้จักปรงรู้จักปล่อยวางตรงนี้มันจะทำให้คุณผันผ่านไปได้ความเติบโตยิ่งใหญ่ก้าวหน้ามีอยู่แล้วและมีคนเห็นศักยภาพของคุณเห็นคุณเป็น Emperor เลย Emperor นี่คือไพ่การงานที่ดีที่สุดใบหนึ่งเลยคือเป็นคนที่เก่งมากๆแก้ไขได้ทุกปัญหา มีคนเห็นเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พูด อาจจะเก็บไว้ในใจก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงโอกาสที่คุณจะได้เติบโตก้าวหน้าในตอนนี้ เขาก็เลยอาจจะยังเก็บเก็บเอาไว้ก่อน แต่มาร์กเอาไว้แล้วล่ะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสมาถึงเขาก็จะสนับสนุนผลักดัน ให้คุณได้เติบโตก้าวหน้าเอง อย่างไรก็ตาม Emperor เป็นไพ่ของคนที่มีภาระนะ ดังนั้นเงินทองที่ได้มาในช่วงนี้ก็ต้องเสียไปกับภาระ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถ หรือคุณจะต้องดูแลใครก็ตามเนี่ย เขาก็จะมีปัญหาเยอะที่ทำให้คุณจะต้องใช้จ่ายเยอะเลยในช่วงเดือนนี้ แต่ก็มีเงินให้ใช้ให้จ่ายค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไป ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ